สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการเตรียมโครงสร้าง truss นะครับ ในการใช้ซอฟต์แวร์วิเคราะห์โครงสร้างนะครับ โดยโครงสร้าง truss นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กัน คือผมได้รูปนี้มานะครับ โอเค เราจะเริ่มจาก node นะครับ node เริ่มจากจุดฝั่งซ้ายสุดของโครงสร้าง truss นะครับ โดยการเราจะนับเป็นพิกัดนะครับ คือเราจะนับเป็นพิกัดซ้ายสุดคือ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ นี่คือ ศูนย์ ศูนย์ จุด A นะครับ โดย node ของรูปนี้จะมี หก node นะครับ ก็จะมี A B C D E F นะครับ นี่ครับมี หก node แล้วเราก็จะไปดูที่ coordinate data นะครับ โดยการนับพิกัดนะครับ จุด A อ่าจุด A ตรงนี้ก็ได้ครับ จุด A ก็คือพิกัด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ จุด B เรานับมาทางขวา ห้า นะครับ ไม่ขึ้นลงนะครับ ก็คืออยู่ที่เดิมในแนวแกน y นะครับ ก็จะเป็น ห้า ศูนย์ ส่วน C ก็นับไปเลยครับ ก็จะเป็น สิบ แล้วก็ ศูนย์ นะครับ จุด D ก็จะเป็นมาทางขวา สิบห้า นะครับ ไม่ขึ้นลงในแนวแกน y ก็จะเป็น ศูนย์ นะครับ ต่อไปจุด E ก็จะมาทางขวานะครับ ห้า แล้วก็ไม่ขึ้นลงนะครับ เอ้ย ขึ้น มีอยู่ขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะเป็น ห้า เมตร จุด F มาทางขวา สิบ นะครับ นี่มาทางขวา สิบ แล้วก็ขึ้นไปอีก ห้า นะครับ นี่คือ coordinate data นะครับ Nodal distance นะครับ node node x y นะครับ อ่ะ Nodal distance เรานับจากจุดที่เป็น hinge หรือ roller นะครับ แต่จุดนี้เราได้เป็น hinge อ่ะ ดูตรงนี้ครับ hinge นี่เราได้ hinge อันนี้ก็ได้ hinge นะครับที่จุด D ก็คือเรา มันจะล็อกไว้นะครับ อย่าง node A นะครับ ก็จะเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง นะครับ นี่พอเป็น hinge จุด D ก็เป็น hinge เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง นะครับ <coughs> ต่อมา element element คือชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ส่วน number of element อันนี้ก็จะมี เก้า อันนะครับ ก็จะคือนับส่วนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรานับจากแนวนอนก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเป็นด้านเอียง ด้านเอียงก็จะเป็นจุดที่ ห้า หก เจ็ด นะครับ แล้วค่อยมานับอันสุดท้ายคือแนวตั้ง แนวตั้งคือ แปด กับ เก้า นะครับ element connectivity นะครับ อ่า เราจะนับจากหัวและท้ายนะครับ หัวจะอยู่ฝั่งซ้ายสุด เราจะเริ่มจาก element ที่หนึ่งนะครับ element ที่หนึ่ง head node นะครับ ก็คือจะเป็น A tail node ก็คือจะเป็น B นะครับ ต่อไป element ที่ สอง นะครับ head node ก็จะเป็น B tail node ก็จะเป็น C นะครับ ต่อไป element ที่ สาม element ที่ สาม คืออันนี้นะครับ head node ก็จะเป็น C tail node ก็จะเป็น D นะครับ ส่วน element ที่ สี่ head node ก็จะเป็น E นะครับ tail node ก็จะเป็น F ครับ ส่วน element ที่ ห้า คือเป็นแนวเอียงแล้วนะครับ ก็นับจากฝั่งซ้ายเป็นหัวก็คือ A จุดสุดท้ายคือฝั่งขวาก็คือ E element ที่ หก นะครับ จุดฝั่งซ้ายคือ E ส่วน tail node จะเป็น C นะครับ ต่อไป element ที่ เจ็ด head node ก็จะเป็น F นะครับ tail node ก็จะเป็น D element ที่ แปด แนวตั้งนะครับ head node ก็จะเป็น B tail node ก็จะเป็น E นะครับ ส่วน element เก้า อันสุดท้าย head node จะเป็น C tail node จะเป็น F นะครับ Material set คือ หนึ่ง กับ สอง นะครับ อันที่ หนึ่ง ผมจะให้เป็นแนวตั้ง เอิ่มโทษนะครับ อันที่ หนึ่ง ผมจะให้เป็นแนวเอียงกับแนวนอน ส่วน material set อันที่ สอง จะเป็นส่วนที่ตั้งนะครับ ก็คือ แปด กับ เก้า Material properties นะครับ number of material sets มี สอง อันนะครับ property ก็คือเซตที่ หนึ่ง เราจะได้เป็น เราจะได้เป็นของส่วนอื่นๆนะครับ เราใช้อันนี้ชิ้นส่วนอื่นๆ ก็คือเราจะแปลงหน่วยจาก เค เอส ซี มาเป็นกิโลกรัมต่อเมตรนะครับ ก็จะเป็น สองจุดหนึ่ง E สิบ แล้วก็เป็นพื้นที่นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ส่วนเซตที่ สอง E ก็คือ สองจุดหนึ่ง E สิบ นะครับ พื้นที่ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่ครับ load load of node นะครับ ก็คือแรงที่กระทำกับโหนดนะครับ ก็คือมี สอง จุด คือจุด E กับจุด C นะครับ ก็คือจุด C มีมีแรงกระทำในแนวตั้งลงมานะครับ แนวลง ไม่มีแรงกระทำในแนวแกน x นะครับ ก็จะเป็นลบ ยี่สิบห้า สองจุดห้า t นะครับ ส่วน E มีแรงกระทำในแนวนอนนะครับ หรือแกน x ก็จะเป็น หนึ่ง t นะครับ จบเพียงเท่านี้ครับ